ยังไงตอนแรกแอดก็เห็นเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ทุกเรื่องทุกราวเนี่ยมันสร้างขึ้นมาจากจินตนาการ ของคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะครับ สร้างขึ้นมาให้มันเป็นเรื่องราวให้มันเป็นปฏิปต่อกัน แต่ถ้าสาวลงไปหาปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะหายไปเลย มันไปต่อไม่ได้เพราะสาวลงเรื่องลงไปเพราะว่ามันไม่มีตัวตนจะไปสาวไปหาได้ยังไง ถ้าคนนั้นมันมีตัวตนปุ๊บเขาจะไปหาตัวเลยแอดก็จะไปถามเลยใช่ไหมถ้าเรารู้แล้วก็ไปถามจนป่านนี้แอดยังหาตัวเขาไม่ได้เลยไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงเราอยากหาคนที่เขาใส่เสื้อสีส้มเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไง ก็ไม่มีชื่อก็ไม่มีแต่รู้ว่าสีเสื้อเท่านั้น เห็นไหม พอไล่ลงไปลึกๆลึกๆก็เสื้อสีคนนั้นที่ใส่เสื้อสีส้มก็คือหายไปเลย ก็ไปไม่ถูกก็คือมันสุดแล้วสุดคนแล้ว สุดทางสุดเรื่องราวไปแล้ว นี่แหละนะครับ FC มันเป็นการ สร้างนวนิยาย โดยความ บนเรื่องของ หนูน้อยคนหนึ่งนะครับนะมันสร้างเรื่องราวตัวนี้ขึ้นมา เอามารวมกันให้มันเป็น อะไรที่มันเป็น เรื่องลี้ลับเป็นเรื่องทั่วเร้นลับเพื่อซับซ้อน เหมือนเป็นฆาตกรรมซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่เกี่ยวกันเลยก็คือมันไม่ซ่อนเงื่อนเลยไอ้ก็บอกว่าถ้าเรื่องนี้นะพูดง่ายๆก็คือ มันไม่ซับซ้อนเลย บอกได้เลยว่ามันไม่ซับซ้อน ถ้าเราไล่ดีๆมันไม่ซับซ้อนหรอกมันมีไม่ อะไรไม่กี่อย่างนอกจากคนเนี่ยสร้างจินตนาการสร้างเรื่องราวขึ้นมาเท่านั้นคนอื่นไม่แอดว่ามันไม่มีอะไรเลยในเรื่องนี้นะ ไม่ได้สลับซับซ้อนใดๆทั้งสิ้น ใช่มันสร้างสตอรี่แน่นอน แอดพูดได้เลย ไอ้มันที่มันหมายมั่นอะไรอย่างเงี้ย นะ อย่าง เนี่ยอย่างคนเก็บฟืน FC นะ คนเก็บฟืน ที่บอกเห็นเหินอะไร อันนั้นอ่ะเขา ถ้าตามหลักความเป็นจริงนะที่อย่างไอ้พวกนั้นเอาไปพูดน่ะ อย่างปอบเหลืองเอาไปพูดอย่างอะไรโอ้มันสร้างจินตนาการเป็นตุเป็นตา สร้างไปไกลมาก แต่จริงๆแล้วเนี่ยพูดง่ายๆ นะถ้าเราอยู่ที่นี่เราจะรู้ดีที่สุดนะครับ ถูกต้องนะครับครึ่งบกนะครับที่นี่มันมาศูนย์รวมไง แอดไม่รู้หรอกว่าแอดเข้ามาอยู่ในดงตรงนี้ได้ยังไง อยู่ในศูนย์รวมตรงนี้ยังไงเราไม่เคยได้สัมผัสกันเรื่องนี้จริงๆไง ใหม่ๆเราไม่รู้เราว่าเขาเป็นใครแต่เราก็ แอดจะมีจิตมีพูดง่ายว่าก็จิตสัมผัสที่6อ่ะพูดง่ายๆ ถ้าคนไหนมันคิดไม่ดีไม่ร้ายกับคนอื่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราจะมีจิตสำนึกว่า เราไม่ควรจะเข้าใกล้กับคนนี้มากนักเพราะอะไรเรารู้สึกถึง อุณหภูมิในร่างกายเขารู้สึกว่าจะร้อนแรงและปั่นป่วนอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับเขาที่คิดการใหญ่คิดจะเอาผลประโยชน์ใส่ตัวเองเยอะแยะมากมาย มันเป็นอย่างนั้น FC เราจะมีจิตสัมผัส ที่แปลกก็คือเรารู้ว่าคนนี้ไม่ดีเราจะรู้สึกขึ้นมารู้สึกความนึกคิดขึ้นมา อย่างเป็นต้นที่ คนรู้กฎหมายเนี่ย มาอยู่กันใหม่ๆเราก็มองดู รูปพรรณสันฐานโง่เฮงว่างั้นโง่เฮง คนนี้ทำไมมันพูดเก่งจัง <laughs> ฮะ พูดไม่ หยุดเลยนะมาอยู่หน้านี้ก็พูดไปเรื่อย ไอเราก็ มานั่งคิดโอ้ทำไมเขาพูดเยอะเขาไม่วางตัวเลยเนาะแอดยังพูดอยู่เอ๊ะเขาทำไมไม่วางตัวเขาก็พูดไปเรื่อยเฉยพูดเขาไปเรื่อย เรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ว่ากันไป ก็พูดไปเรื่อย แต่แอดก็ไม่ได้เห็นไอ้ในการทำงานของเขาตอนแรกๆไม่ได้เห็นหรอกว่าเขาทำงานมันเป็นยังไงบ้างแต่ว่า เขาพูดเขาไปเรื่อยไปเรื่อยเฉย มาแต่เช้าเลยเขามาเลย ไม่รู้ว่าวันนั้นมีงานไม่มีงานเขาก็มา เขาก็มาเหมือน FC เลย มาอยู่ที่นี่ มา มุ่งมั่นอยู่ตรงเนี้ย มาคุยนู่นคุยนี่เย็นๆก็กลับ เย็นๆก็กลับไป เช้าๆก็มาอีกแวะมาก็มีบางทีก็บอกไม่มีงานแต่ก็แวะมานี่อีกมาอยู่ตรงเนี้ย ก็มาอยู่ด้วยกัน เราก็เลย คุ้นเคยเริ่มคุ้นเคยขึ้นเริ่มอะไรขึ้น พอหลังๆก็เริ่มจัด นะพอเริ่มเขามีสีมีสันขึ้นมาใช่ไหมล่ะเขามี เขาเปิดช่องมีช่องมีทางอะไรขึ้นมาแล้วก็มี FC สนับสนุนสิ ผู้ใหญ่ใจดีก็เห็นว่านี่คือฮีโร่เขา นะ ใครที่ช่วยเหลือช่างใหญ่เนี่ยคือฮีโร่ทางนั้น FC เขาเล็งเห็นแล้วว่า ถ้าเข้ามาเนี่ยต้องเป็นฮีโร่เป็นผู้ช่วยเป็นผู้พิทักษ์ นะเป็นผู้พิทักษ์ รักษาเหมือน เปาบุญจิ้น <laughs> ก็จะมีองครักษ์มี ผู้ อะไรที่ปรึกษา นะมีทหารเอก จางหลงเจ้าหูอะไรอย่างเงี้ยมีจันเจ้าอะไรอย่างเงี้ยมี ที่ปรึกษามีโอ้มีครบ บริการไม่ต้องถาม เยอะแยะมากมาย มันดูดีไปทุกอย่างตอนนั้นดูดีไปทุกอย่าง ดูดีไปทุกอย่างแล้วก็ดูแล้ว พอระยะหลังๆเราเริ่มทำแม่งไงเราเริ่มแปลกใจว่า มันดูแล้วมันไม่เหมือนเท่าไหร่นะมันไม่เหมือนการที่ว่า มาด้วยใจไง มันไม่เหมือนมาด้วยใจมันมาด้วย มาโดนเหมือนดูเหมือนด้วยใจแต่มันแอบแฝงนะ FC นะแอบแฝง การกระทำมันก็ค่อยซึมเข้าไปทีละนิดละนิดละนิดเนี่ยเขาจะซึมซับเข้ากับตรงเนี้ยซึมซึมซึมให้มันกลมเกลียวก่อนคือให้ตายใจเอาง่ายๆทำให้ตายใจ แล้วก็ค่อยออก บางคนก็ออกทิศทางอื่น บางคนก็จับได้บางคนก็หลอก FC นะครับ ของช่องตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี แล้วก็มีการ เงินผ่าน เอาไปฝากให้ช่างใหญ่นะเอาไปให้คนนู้นให้คนนี้ฝาก แล้วก็โดนจับได้ว่า ให้ไปแต่ไม่ครบอะไรอย่างก็มี แต่แอดก็ไม่ได้เห็นโดยแท้จริงว่ามันชัดเจนแต่ว่าเขาก็พูดกันนี่แหละ เขาก็พูดกันไป ไอคนที่ไม่ได้มันก็พูดว่ามันไม่ได้ <laughs> อย่างเงี้ย มันก็ชัดเจนว่า FC ก็มาถามว่าได้ยังได้ตังค์ยัง อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไปถามทวงถามกัน ก็นั่นแหละนะครับพึ่งบกมันก็มีอย่างเงี้ยเยอะมีอย่างเงี้ยก็คือใช้อาจจะใช้ชื่อเสียงของช่างใหญ่นี่แหละ ใครเห็นก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปทำให้ช่างใหญ่เดี๋ยวไปทำนู่นนี่โอ้ FC เขาช่วยสมทบทันทีเลย ช่วยเข้ามาเลยสมทบเลยเอาจะไปทำให้ใช่ไหม จะไปช่วยไหม ลงทานใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะทำ ช่วยเลย ไม่ต้องพูดถึงหรอกถ้าทำเพื่อช่างใหญ่นี่ FC นี่ทุ่มเลยดีกว่าให้เลย ถือว่าช่วยกัน เพราะว่าตอนก่อนเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ย ช่างใหญ่เขาจะไม่มีช่อง ไม่มีช่องเลยใหม่ๆตอนแรกนี่เขาไม่ได้ทำช่องหรอก เขาก็จะอยู่ของเขาอย่างนั้น อยู่แบบนั้น เขาจะไปเป็นพรีเซนเตอร์คนนู้นบ้างคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกๆนะจะเป็นแบบลักษณะนั้น ก็พอมาตอนหลัง เขาก็เริ่มเห็นไอ้พวกนี้มัน มีแต่ช่องทางหากินใช่ไหม แกก็เลยเปิดช่องขึ้นมาสองช่อง เปิดขึ้นมาทีละช่อง ก็เป็นที่มาของช่อง พวกนี้แหละนะครับที่เกิดขึ้นมา พอแกเริ่มคิดว่าไม่ได้ว่าต้องขายบ้างแล้วอะแกก็เลยเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ นะแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีเขา ช่วยเหลือมา เอาเงินมาทำทุนอ่ะให้ทำทุนทำธุรกิจอ่ะ ก็คือถ้าแกจะทำอะไรหรือยังไงเนี่ยจะมีคนสนับสนุนตลอดก็คือคอยช่วยจะมีผู้ใหญ่ใจดีแอบอยู่ข้างหลังนะครับแอบอยู่ข้างหลัง ก็คอยสนับสนุนไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นรั้วเป็นรั้วเป็นประตูเป็นอะไรเนี่ยนะแต่ก่อนเขาเล็งเห็นว่าเอ้ย บ้านเนี่ยไม่มีรั้วมันดูกระไรอยู่มันดูไม่ปลอดภัย กดให้แล้วขอบคุณมากสมรนะครับ ดูไม่ปลอดภัย เขาก็เลยเอาสร้างรั้วเลย สร้างรั้วรอบเลย นะ แล้วก็ประตู หน้าบ้านก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกก็สร้างประตูอีก ไม่พอใช่ไหม ไม่ได้หรอกมันต้องกล้องวงจรปิด <laughs> กล้องวงจรปิดมา มา มันก็ค่อยมาทีละอย่างสองอย่าง FC ก็ค่อยสาวมาเรื่อยๆมาเรื่อยเราเห็นเลยนะครับว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง นะครับ ตอนแรกเราก็ไม่ได้เข้าใจในเรื่องบริบทของเรื่องนี้หรอกเราไม่คิดว่ามันจะเป็นมหากาพย์ไม่คิดว่ามันจะเป็นมหากาพย์ได้ขนาดนั้นนะครับเราคิดว่า แกคงจะอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็ เรื่องคดีความก็สู้กันไปอะไรอย่างเงี้ยนะ พอตอนหลังนี่มันไม่ใช่ FC มันเริ่มบานปลาย <laughs> นะ มันเริ่มแสดงธาตุแท้ของตัวเองออกมานะครับ FC ว่าแต่ละคนมันเป็นยังไงใครที่มันคิดไม่ดีไม่ร้ายเนี่ย มันก็เริ่มหางมันเริ่มหลุดออกมาให้เห็นโผล่จากข้างหลังอ่ะ พอดูมาเอ้านี่มันเป็นหมาจิ้งจอกนี่หว่าปลอมตัวมาได้ยังไงวะเนี่ยมันเจ้าเล่ห์นะ เจ้าเล่ห์ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคัดสรรอยู่ที่นี่ก็ออกก็ที่นี่ก็มีเยอะนะออกจากที่นี่ไปก็มีเยอะนะแล้วไปออกอยู่ที่จำปาดงก็มีเยอะ ออกจากที่จำปาดงก็มีเยอะออกจากที่นี่ก็มีเยอะอยู่แล้วเพราะแต่ก่อนนี่เยอะมาก เยอะมากแล้ววิวมันก็ดีด้วย ถ้าใครทำคอนเทนต์เป็นๆพูดเป็นๆเก่งๆหรือสร้างประเด็นขึ้น เด็ดๆนะหรือตั้งหัวข้อให้มันเด็ดๆเนี่ยนะ โอ้โหคนดูไม่ต้องถามแล้วครับ เขาก็จะดูให้หมดแหละ สร้างวาทกรรมสร้างคนไหนจับจุดไหนได้มันก็จะไปจุดนั้นยาวเลยนะยาวเลย เขาจะเข้าใจเขาจะชอบเลยใหม่ๆเนี่ยโอ้โหแอด คาดไม่ถึงนะถ้างั้นก็ ลาออกจากงานมาทำตรงนี้โดยเฉพาะเลยอ่ะพูดง่ายๆแต่พอมาทำตอนหลังนี่มันไม่ได้นะมันไม่ทันแล้ว FC มันทำยาก มันไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนี่มันง่ายเพราะคนกำลังสนใจอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีปัญหาอะไรมั้ง มีแต่เรื่องประเด็นเรื่องดราม่าตลอดนะ ตรงนู้นก็เกิดตรงนี้ก็เกิด ดราม่าตลอด ไม่เข้าใจเหมือนกัน อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ FC นะครับผม กำลังเพลินทีเดียวนะครับ พูดแต่เรื่องสมัยก่อนมันก็เพลินดีแหละเพราะว่าเรารู้ไงเราอยู่ที่นี่เราสัมผัสด้วย เราได้เห็น ด้วยไง ถ้าใครไม่ได้อยู่ก็คงจะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะมันมีเยอะแยะมีคนเข้ามาในเยอะแยะมากมาย เข้ามาวันวันหนึ่งเป็นร้อย เป็นร้อยร้อยคน คนที่มีอยู่ คือผสมผสานอยู่กับคนที่นี่ก็ต่างหากนะ คนที่มาเนี่ยเป็นรถตู้นะครับ เป็นรถทัวร์ นะฮะ รถตู้รถส่วนบุคคลนะครับรถกระบะรถเก๋งมา จอดกันนี้ให้เนืองแน่นนะครับไม่มีที่จอด นึกว่าเป็นงานประจำปีอ่ะพูดอย่างเงี้ยเป็นงานประจำปี ดังไม่ดัง FC ลองคิดดู เต่างอยนะ ไม่น่าเชื่อว่ารถมันจะติด ตอนที่ว่า นักร้องนะครับจินตลาที่มาแสดงอ่ะนะกระช่างใหญ่เนี่ยโอ้โห แอดไม่เคยคิดว่าเต่างอยเนี่ยมันรถมันจะติด ไม่มีที่จอดคนนี่โอ้โหเป็นหนอนนะ แกดังขนาดนั้นเชียวเหรอ <laughs> ดังมาก ไม่รู้ว่าดังทางไหนนะแต่ดังแน่ๆตอนนั้นก็ไม่เท่าไหร่นะตอนนั้นนะ ยังใหม่ๆอยู่ ใหม่ๆอยู่ โอ้โหแต่ดังจริงๆนะครับ ไม่ว่าเดินไปไหนมาไหนเนี่ย พูดง่ายๆว่า ดาราอายอ่ะ <laughs> ดาราอายอ่ะ แอดไปเจอแก